โรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา ชื่อเดิมโรงเรียนบ้านหนองแวงใน ตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยทางหมวดตระเวนชายแดนที่ สี่สิบแปด พร้อมด้วยชาวบ้านได้ทำการก่อสร้างอาคารชั่วคราวขึ้นหนึ่งหลัง พื้นเป็นไม้กระดาน หลังคามุงด้วยหญ้า ไม่มีฝากั้น เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ โดยมีสิบตำรวจเอกสุวรรณลาสงยาง ทำหน้าที่ครูใหญ่ และสิบตำรวจโทประเสริฐศรีจันทร์ ทำหน้าที่สอน มีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบสอง คน ในปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนได้รับพระราชทานทุนในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ โดยสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล เป็นจำนวนเงิน สี่หมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาท และการเสียสละที่ดินของชาวบ้าน จนทำให้การก่อสร้างสำเร็จลงด้วยดี วันที่ ห้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล ทรงเสด็จในพิธีเปิดอาคารเรียน และพระราชทานชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนสมาคม สื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา มาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา มีสิ่งก่อสร้างดังต่อไปนี้ อาคารเรียนสองหลัง โรงอาหารหนึ่งหลัง บ้านพักครูสองหลัง อาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง และห้องน้ำหกหลัง โรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา ได้ดำเนินการด้านนโยบายโรงเรียนไฉไล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ โดยดำเนินงานแบ่งออกเป็น ห้า ด้าน ด้านที่ หนึ่ง สภาพแวดล้อมทั่วไป โรงเรียนสมาคมมีรั้วทางเข้าและออก มีถนนทางเดิน สะอาด เป็นระเบียบและสวยงาม มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา มีศาลาพักผ่อน ให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ใช้ มีสนามกีฬาหลายประเภท สนามฟุตบอล สนามฟุตซอล วอลเลย์บอล เปตอง เทเบิลเทนนิส ตะกร้อ อาคารเรียนสะอาดเป็นระเบียบ สวยงาม มีห้องปฏิบัติการและห้องพิเศษ มีความพร้อม สะอาด เหมาะสมกับการเรียน ห้องเรียนชั้นต่างๆ รวมถึงห้องพักครู โรงอาหาร และห้องเก็บของ สะอาดเป็นระเบียบ มีการจัดเก็บขยะที่เป็นระเบียบสวยงาม ด้านที่สอง ในแต่ละห้องเรียนมีการจัดสื่อการเรียนการสอนในห้องเรียนของตัวเอง จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับผู้เรียน สะอาดน่าเรียนและสวยงาม ด้านที่สาม โรงเรียนสมาคมมีห้องสมุดที่มีมุมหนังสือที่พร้อมให้นักเรียนได้ศึกษา มีสื่อการเรียนการสอนที่เป็นระเบียบสะอาด อากาศถ่ายเทเหมาะกับการเรียนรู้และการจัดกิจกรรมรักการอ่าน มีกิจกรรมเสียงตามสาย ด้านที่สี่ บ้านพักครู โรงเรียนมีบ้านพักครูที่สะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม และปลอดภัย สภาพบ้านพักครูไม่ชำรุดทรุดโทรม ด้านที่ห้า ห้องน้ำ โรงเรียนมีการจัดสภาพห้องน้ำห้องส้วมที่สวยงาม มีการปลูกดอกไม้ทำสวนหย่อม มีห้องน้ำที่สะอาด และมีจำนวนที่เพียงพอ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการดำเนินการพัฒนาสภาพแวดล้อมของโรงเรียน โรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ขอบพระคุณค่ะ